ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าจะพาไปทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีหมูบดค่ะ หรือว่าหมูสับค่ะ แครอทหั่นลูกเต๋าค่ะ เห็ดหอมเราต้องแช่น้ำร้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็มาหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยป่นค่ะ น้ำปลาค่ะ ซอสน้ำมันหอยค่ะ ส่วนผักของเราก็จะมีผักชี โหระพา ผักกาดหอมนะคะ ที่เราจะเอาไปห่อค่ะ ส่วนแผ่นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็ต้องเอาไปนึ่งนะคะ เวลาห่อแล้วก็จะได้เหนียวนะคะ จะไม่ขาด จะไม่แตกนะคะ ต่อไปเราก็จะไปผัดไส้ก่อนนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอาเห็ดหอมลงไปผัดให้หอมก่อน เห็ดหอมผัดจนหอมแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูบดใส่เข้าไป ผัดต่อไปค่ะ ให้หมูสุกค่ะ ผัดให้หมูสุกเลยค่ะ หมูสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาแครอทใส่ลงไปค่ะ ผัดต่อไปค่ะ แล้วเราจะปรุงด้วยน้ำตาลทราย ซอสน้ำมันหอยค่ะ น้ำปลาค่ะ พริกไทยป่นค่ะ ผัดต่อไปให้สุกค่ะ สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราไปดูน้ำจิ้มเรานะคะ ว่าใส่อะไรบ้าง ก็จะมีพริกค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะ ใช้ทั้งแดงทั้งเขียวค่ะ แล้วก็ส่วนใบผักชีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นพร้อมพริกนะคะ เราจะไม่ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ใบโหระพาเราก็จะเด็ดใส่ด้วยค่ะ ส่วนมะนาว น้ำตาลเราก็เชื่อมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปปรุงนะคะ ปรุงน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็น้ำปลาด้วยค่ะ ปรุงปั่นออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รวดเร็วทันใจไหมคะ เพื่อนๆ จะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการห่อค่ะ วิธีห่อของเราก็คือเอาแผ่นแป้งวางบนจานนะคะ แล้วก็เอาผักวางเข้าไปบนแผ่นแป้ง แล้วก็ตักหมูใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ดึงแผ่นแป้งขึ้นมาม้วนนะคะ กดค่ะ ให้แน่นๆค่ะ แล้วก็ม้วนขึ้นไปเลยสวยไหมคะ ห่อง่ายค่ะ แผ่นจะเหนียวไม่แตกนะคะ ถ้าเราเอาแผ่นแป้งไปนึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราทยอยห่อให้หมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งขึ้นจานเลยนะคะ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของป้าน่าทานไหมคะหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ ป้ามิตรขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ